เดียวกันกับที่มูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพ จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในกิจกรรมเทิดพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพจัดขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระธรรมเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร รองเจ้าคณะภาคเจ็ดประธานฝ่ายสงฆ์และคณะผู้บริหารครูนักเรียนจาก สิบห้า โรงเรียนกว่า สองพันห้าร้อย คนร่วมกิจกรรมครับ
โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์บทถวายพระพร เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล และพระพรชัยมงคล ผู้แทนนักเรียนจาก สิบห้า โรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ ถวายพานพุ่มสักการะ และรับชมการแสดงเทิดพระเกียรติจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ โอกาสนี้ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประกอบพิธีถวายราชสักการะ กล่าวสดุดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย และมอบเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
เห็นการแสดงของน้องๆนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ทางวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ จะมีการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติครับวันที่
ค่ะ อืม
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์